ตอนเย็นก็กลับไปกินข้าวที่บ้านกันนั่นแหละเมีาจายจ๋าก็ป้อนให้สามีด้วยิอินกระบ,บทสุดๆมันจะเข้าถึงบทบาทไปไหนเอาเอาไปงับเองก็แล้วกันงับอร่อยจังเลยเ<อ>มีาจายจ๋าอร่อยอะไรเล่าใครกินที่อยู่ในปากฟ้านำ้นำนำ้นำนำ้นำนำ้ำนน้ำนน้ำกินนิมแล้วเวลานอนึกินแล้วไปเดินเล่นไม่ดีกว่าเหรอฮะ จะเล่นกันเนะอ่ะเฮ้ปวดจะเล่นก็เล่นอย่างนี้เลยเหรอสองสารน้องตัวเองแปบ๊บเมน,นี่งั้นเรามาเล่นตามประษาพ,พ่อแม่บ้างเถอะเมียจา๋าได้งั้นก็ไปซักผ้าไปคุณสามีรอบนี้ไม่พลาดเหมือนรอบที่แล้วหรอกนะเอ่อ <c oughs> <c oughs> จะซักผ้าก็ต้องห่อเสื้อนะจ้ะเมียจา๋าเฮ้ยกางเกงไม่ต้องไอ้นกอ,อ้า